มีเพลงหนึ่งด้วยนะที่วันนี้จะเอามาร้องเดี๋ยววันนี้เล่าแค่นี้ก่อนเลยกันเนาะเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาเล่าต่อจนถึงเอลวิสเสียชีวิตนะฮะ วันนี้ผมตั้งใจจะ เอาสักเพลงหนึ่งจากภาพยนตร์เรื่อง ไหนเนี่ยเรื่อง GI Blue เอ้ยไม่ใช่เรื่อง GI Blue เรื่อง Blue Hawaii เนี่ย เพลงจากภาพยนตร์เรื่อง Blue Hawaii ผมหยิบมาเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะมาร้องวันนี้ก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะเล่าช่วงหลังจากเนี่ยเอลวิสเนี่ยเขาจะมี3ช่วงช่วงต้นช่วงยุคต้นของเขายุคกลางก็คือหลังจากที่เขาพ้นการเกณฑ์ทหารมาเนี่ยนะ และหลังจากนั้นก็เป็นช่วงท้ายช่วงท้ายก็เป็นช่วงที่เขาทัวร์คอนเสิร์ตแบบหนักมากนะฮะ แล้วเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาที่เป็นชุดสีขาวๆคอตั้งๆยาวๆเนี่ยนะฮะ นี่แหละ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาโชว์เพลงเอลวิสใช่ไหม นี่รุ่นนี้รุ่นเอลวิสเหรอฮะ ฮะ โอ้เอาละ อ่ะคนนี้ไม่ต้องแนะนำมั้งแนะนำไป2 อาทิตย์แล้วนะ ชื่อเฟรมไอสวรรค์สร้อยลีลูกชายผมเองนะครับ แจ๊บศิลวิทย์อ่อนน้อม
ผมมาถือว่าจะคุณสร้อยแล้วครับ
สองคนนี้นะฮะตอนเอลวิส ที่เขาดังเนี่ยเกิดหรือยัง
ยัง
ยังเลยเหรอ เอาแล้วรู้จักเอลวิสไหม
รู้จัก
รู้จักได้ยังไง
ก็จากการที่ อยู่กับอาจารย์คำมั่นนี่แหละครับ
อ๋ออยู่กับอาจารย์คำมั่นนี้ก็เลยรู้จักเอลวิสนะฮะอ๋อแจ๊บนี่รู้จักเอลวิสได้ไงนะ
จากเพราะอาจารย์สามารถ
อ๋อรู้จักเพราะอาจารย์คำมั่นเหมือนกันโอ้เหรอฮะอ๋ออย่างนั้นเลยนะ คือ เอลวิสเนี่ยเขาจากไป44 ปีเลยนะปีนี้คือปีที่44เราก็มาพูดคุยเพื่อรำลึกถึงเขา และก็มีแง่มุมดีๆนะที่เขานั้นใช้ชีวิตอยู่กับโบสถ์ และเขาก็เอาสิ่งดีที่ได้จากโบสถ์เนี่ยไปต่อยอด และเขากลายเป็นศิลปินที่ดัง นะหลายคนที่ฉลาดนะถ้าอยู่ในโบสถ์นะโบสถ์มีอะไรดีเยอะเลยนะเราเอาสิ่งดีในโบสถ์ไปต่อยอดกับชีวิตของเราเนี่ยโอ้โหเราได้อะไรมากมายมหาศาลเลย และโบสถ์เองก็โบสถ์ที่ดีนี่นะจะต้องไม่กักอะไรเลยนะมีอะไรก็ต้องปล่อยให้หมดเพื่อพัฒนาเสริมสร้างชีวิตผู้คน อย่างโบสถ์ผมนี่นะไม่มีกักเลยนะใครเข้ามาอยู่ที่นี่เราพัฒนาอะไรเขาได้เราพัฒนาเขาหมดนี่นะฮะก็เป็นจุดดีที่เราได้เห็นจากชีวิตของเอลวิสนะครับเอาละวันนี้เรามีเพลงเพลงหนึ่งจะมาร้อง เป็นการรำลึกถึงเอลวิสเพลงอะไรนะครับ กูอู Kuipo ชื่อมันแปลกๆนะเพลงนี้นะ
อีปู
ขออีกสักรอบหนึ่งนะคะ
กู กูอูอีโป
คุย ปู
Kuipo คือมันเป็นชื่อแปลกๆมันเป็นชื่อเฉพาะเป็นไม่รู้ชื่อ เกี่ยวอะไรไม่รู้นะก็คือเป็นเพลงหนึ่งที่ถ้าใครดูภาพยนตร์ Blue Hawaii จะเป็น ฉากที่เอลวิสเนี่ยร้องเพลงนะที่เกาะฮาวายเพลงนี้แหละนะเป็นฉากที่เอลวิสเนี่ย เล่น เครื่องดนตรี เขาเรียกอะไรนะ อูคูเลเล่ อูคูเลเล่เนี่ยผมเป็นนักดนตรีแต่จำชื่อดนตรีไม่ค่อยได้อูคูเลเล่ตัวเล็กๆอ่ะ และเอลวิสก็ร้องในท่ามกลาง สาวๆทั้งหลายแหล่แล้วก็คนที่อยู่ในเกาะนะก็ร้องบทเพลงนี้ ชาวเกาะในฮาวายเนี่ยก็จะมีชาวเกาะชาวเกาะเนี่ยก็จะเป็นผิวเขาจะค้ำๆหน่อยนะเป็น เอลวิสก็ร้องเพลงนี้ร้องเอลวิสเขาร้องเพลงนี้ได้ซึ้งมากนะเพลง กูอูอีโป
ภาษาอะไร
ออกยากออกยากเสียง
เป็นภาษาอะไร
นะฮะ ไม่รู้ละภาษาอะไรก็ไม่แน่ใจแต่ว่า เดี๋ยวมาฟังแล้วกันนะเอาเพลงนี้นะเชิญนักดนตรีเรา ต้องดูเนื้อก่อนใช่ไหมต้องดูคอร์ดก่อนใช่ไหม ไม่ดูคอร์ดเดี๋ยวเล่นไม่ได้
อุคูรู
เอาเลยฮะ งั้นเดี๋ยวขอทุกท่านรับชมรับฟังนะฮะเราขอ ปิดเบรกด้วยเพลงเอลวิสนะครับเพลงนี้เลยฮะจากภาพยนตร์เรื่อง Blue Hawaii กูอูอีโป <laughs> เอ้ามาฟังเลยฮะ
3 4
Kuipo, I love you more today, more today than yesterday, but I love you less today, less than I will tomorrow. See the sweet Hawaii lost. See blossom, see grow. That's the story of our love. Her person we say hello. Kuipo, I love you more today, more today than yesterday. But I love you less today, less than I will tomorrow.
As the year go passing by, we recall wedding day. I will be there by your side. You will always hear me say, Kuipo, I love you more today, more today than yesterday. But I love you less today, less than I will tomorrow. Kuipo, Kuipo, you're my Hawaiian sweetheart. Kuipo, Kuipo, you're my Hawaiian sweetheart. โอ้ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหนี่นะ ต้องโปรโมทเลยนะนี่นักดนตรีวง YB นะครับ ดูฝีมือเขานะเขาไม่เคยรู้จักเอลวิส ไม่เคยฟังเพลงเอลวิส นะแต่ เล่นเพลงเอลวิสได้ สุดยอดมากขนาดไหนอ่ะคิดดูแล้วกันนะเขาอยู่คนละยุคเลยนะกับเอลวิสนะฮะตอนเด็กเหล่านี้เกิดเนี่ยนะน่าจะเอลวิสตายไปแล้วประมาณ20 ปี 20 กว่าปีด้วยซ้ำไปนะฮะนี่คือโบสถ์ความหวังสมุทรปราการเราพยายามพัฒนาฝึกฝนเขานะฮะเพื่อให้เขาได้สามารถโลดแล่นในแวดวงต่างๆต่อไปได้ต่อยอดไปได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คริสตจักรเราก็พยายามส่งเสริมนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมไลฟ์สดของเราในวันนี้นะครับก็เป็นไลฟ์สดที่อยากจะบอกทุกท่านว่าเราได้ตั้งใจที่จะทำเป็นรายการดีๆมีประโยชน์มีสาระเอาเรื่องราวดีๆเรื่องราวอะไรต่างๆมาเล่าให้มีแง่คิดมีมุมคิดที่เป็นประโยชน์นะครับวันนี้ก็ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเอลวิสที่มีแง่มุมบางอย่างที่เขา ที่เป็นประโยชน์นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็สัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวของเอลวิสตอนที่2นะครับขอให้ทุกท่านได้ติดตามต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมนะแนะนำใครต่อใครด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะฮะที่เราทำไลฟ์สดนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ